นี่คือทะเลน้อย จังหวัดพัทลุง เป็นที่อยู่ของฝูงควายน้ำและนกนานาชนิดที่อยู่ร่วมกันอย่างสร้างความสมบูรณ์ให้กับระบบนิเวศ
แม่จ๋าแม่จ๋าแม่จะว่ายน้ำไปถึงไหนอ่ะหนูเหนื่อยละ
โอ้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ก็ว่ายตามพ่อเองไปอ่ะ
แม่จ๋าแม่จ๋า ว่าแต่นี้เพจกอมอนอหรืออาสาพาไปหลงอ่ะ ทำไมเจ๊เขามาพากหนูอย่างนี้อ่ะแม่ หนูไม่ชิน
<laughs> โอเคค่ะ คุณกำลังอยู่กับกอมอนอค่ะ และ อี พี นี้เราอยู่กันที่ ทะเลน้อย จังหวัดพัทลุง อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน วันนี้เช้ามากตื่นตีสี่ครึ่ง ข้างหลังคือสวยมาก เดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆแล้ว เพราะอยากจะได้พระอาทิตย์เต็มดวงในวันนี้ หวังว่าจะได้นะจ๊ะ ไม่คิดว่าพัทลุงจะอากาศดีขนาดนี้ นี่ตอนนี้ขณะที่พูดเป็นเวลาตีห้าสี่สิบห้า อากาศดีมาก เราก็มาเจอพี่ดอนเป็นคนขับเรือให้เราไปที่กลางทะเลน้อยทะเลบัวนะคะ พวกเราก็ค่อยๆล่องเรือไปเรื่อยๆค่ะ พระอาทิตย์ก็ค่อยๆขึ้นขึ้นมา แล้วก็จากที่เราเนี่ยล่องเรืออยู่ในพื้นน้ำก็กลายเป็นการล่องเรืออยู่ในพื้นจอกแหน เออคือมันเขียวเต็มไปหมดเลย มันเหมือนแบบอยู่ในพื้นหญ้าอะไรอย่างเงี้ย และสองข้างทางก็มีป่าเสม็ดคือสวยมาก บรรยากาศดีแบบลมพัดเย็นเข้าหน้า แล้วก็ไปเจอกับฝูงพี่ควายฝูงแรก สวัสดีค่ะคุณพี่ คุณพี่สวัสดีค่ะ วันนี้มาทะเลน้อยค่ะ คุณพี่ คุณพี่ดูเท่กันทุกคนเลยค่ะ คุณพี่ เหมือนจะมาต้อนรับเรา แต่ว่าดูไปดูมาแล้วเหมือนเขาอะซื้อบัตรมาดูเรามากกว่า ล่องเรือออกไปเรื่อยๆ จนถึงกลางทะเลเนาะ แล้วก็บวกกับเป็นจังหวะเวลาที่พระอาทิตย์อะคือสวยมาก โอ้เห็นพระอาทิตย์แล้วนะคะ เป็นไปอย่างที่คิดเลยคือลูกโตแล้วก็กลม แต่ว่าก็จะมีจังหวะล้อเล่นกับเมฆแอบเข้าไปในเมฆ แล้วมันเป็นภาพซิลูเอตที่สวยมาก มันเหมือนภาพวาดระบายสีน้ำที่เราเล่นแสงเงาของพระอาทิตย์ที่กระทบกับน้ำ แล้วก็วาดเส้นสีดำๆที่เป็นเรื่องของสะพาน เรื่องของยอ แล้วก็เรื่องของแบบพี่ๆที่พายเรือมา แล้วก็ไปที่ยอยักษ์ของตัวเอง ยอยักษ์ไม่ใช่ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ แต่ว่าเป็นยอที่ใหญ่แบบจนเขาเลยเรียกว่ายอยักษ์ คือยอเนี่ยมันคืออุปกรณ์อย่างหนึ่งที่ชาวบ้านเอาไว้ใช้หาปลา ก็คือจะเอาแบบหย่อนเขาลงไปในทะเล แล้วก็จะยกเขาขึ้นมาเพื่อให้ปลาเนี่ยมาติดในยอ
คือเนื้อที่ทั้งหมดก็ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ไร่นะมันเป็นทะเลน้ำจืดคล้ายๆเป็นแอ่งน้ำฝนตกจากเทือกเขาบรรทัดเนี่ยไหลตามลำคลองมาก็ลงสู่ทะเลน้อยแล้วจากทะเลน้อยก็ไหลออกทะเลสาบอีกทีหนึ่งวิถีชีวิตชาวบ้านเราประมงนะคือดักตาข่ายยกยอแบบนี้แล้วแต่ว่าใครถนัดด้านไหน
แล้วในนี้มีปลาอะไรบ้างคะ
โอ้มันมีหลายชนิดปลาน้ำก่อยครับปลาหัวโมงปลามีหลังตะเพียนปลาสวายปลาลูกเล่ปลานิลปลากด
ปรากฏว่าปลาไม่มีเลย
ไม่มีปลาเลย
มีเยอะมีเยอะมีเยอะหลายชนิด
พี่ดอนบอกว่าตรงเนี้ยเอาจริงๆมันมีการถูกกัดเซาะที่เร็วมากคือมันมีกระแสน้ำที่ค่อนข้างแรงเหมือนกันนึกออกไหมเขาใช้วิธีการปลูกต้นลำพูที่เรารู้จักกันดีที่เราจะนึกถึงหิ่งห้อยเออและอีกอันหนึ่งคือต้นลาโพ อันนี้เราไม่เคยได้ยินก็รู้สึกแปลกใหม่ดี
แนวกันคลื่นคลื่นลมแรงเนี่ยน้ำจะกัดเซาะตลิ่งเรื่อยๆเนี่ยไอ้พวกนี้จะช่วยกันกันคลื่นได้ดีมันจะรอคลื่นแบบนี้แล้วก็รากเนี่ยรากเนี้ยมันจะช่วยยึดดินเขาเรียกรากอากาศนะครับเมื่อก่อนชาวบ้านก็จะใช้เนี่ยเอาไปซ้ำเป็นจกขวดนะขวดเหล้าแบบนี้
เหมือนขวดไวน์
ใช่ครับแบบนั้นครับ
คือจริงๆแล้วการที่เวลาเรามาเที่ยวกับซึมซับกับธรรมชาติมันก็ดีเหมือนกันนะคะพี่ดอนมันได้เห็นการปรับตัวของธรรมชาติอะ จุดต่อไป พี่ดอนจะพาเราไปเกาะ เราก็แบบเฮ้ยอะไรอะทะเลน้อยคือจะมีอะไรความอุดมสมบูรณ์ขนาดนั้นเกาะเหรอได้ไปดูนั่งไปสักพัก
ไปลำเดียว
อะไรนะคะ
เครื่องเสีย
เครื่องเสียแปลว่าตอนนี้เราลอยเต้งเค้งเราลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลน้อยก็ไม่เป็นไรเพราะว่าพี่ดอนมี ดูไม้พายด้วยจ้ะ
ใช่พี่ดอน
เรือลำใหญ่มากเลยนะแต่ดูไม้พายเราอยากช่วยพายเลยอ่ะ
คุณพี่ขาเคยอย่างนี้แล้วเคยเครื่องเครื่องเสียบปะคะ
นานๆครั้ง
นานๆครั้งแต่พอฉันมาปุ๊บเสียไปเลย
for content จริงเหรอ
เออก็คือเครื่องยนต์มันดับเนาะเราก็เลยต้องมีการเปลี่ยนเรือไปอีกลำหนึ่งก็คือโชคดีที่เราใช้สองลำอยู่แล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายสมาชิกทั้งหมดไปอยู่เรืออีกลำหนึ่งค่ะคนที่ขับเรือเนี่ยก็คือพี่ดมซึ่งเป็นน้องของพี่ดอน พี่ดอนยังเหงานะ
ไปกับเรา
เฮ้ยเทปนี้สนุกว่ะก็พี่ดมเนี่ยก็มารับช่วงต่อจากพี่ดอนไปพาพวกเราไปจนถึงเกาะเกาะหนึ่งซึ่งเขาเรียกว่าเกาะลอยมันมันคืออะไรอะคะทำไมมันมาอยู่ตรงนี้
เพราะเมื่อก่อนเป็นทุ่งหญ้าอย่างนี้เลยคลื่นมันจะกัดเซาะไปเรื่อยๆจนมันกัดเซาะรอบหมดเลยเป็นก็เรียกว่าเกาะลอย
ก็เลยกลายเป็นเกาะลอยสมมติควายเขาว่ายน้ำมาเหนื่อยๆเนี่ยเขาสามารถขึ้นมายืนบนนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับขึ้นมาพักผ่อนได้เลย
เป็นที่ให้ควายมายืน
ครับผม
เออแต่ตอนนี้ควายไม่ยืนอายยืนอยู่ <laughs> โอเคคือพอพูดถึงควายปุ๊บเราก็เจอน้องควายกำลังอาบน้ำอยู่จริงๆอ่ะคือไม่รู้ว่าเขาอาบน้ำหรือว่าเขาว่ายน้ำหรืออะไรก็ตามนะแต่ว่าพื้นที่ตรงนั้นที่น้องควายยืนอยู่อ่ะแน่นอนว่าขาน้องไม่ถึงนี่ค่ะนี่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 คือโผล่มาแต่หัวนึกออกปะคือน้ำมันลึกอ่ะปกติเราจะเห็นแต่ลูกหมาตกน้ำอ่ะอันนี้เราเห็นพ่อควายแม่ควายว่ายน้ำอ่ะเออนึกออกปะน่ารักมากมีเรียงรายให้เห็นแบบเป็นสิบสิบตัวรวมถึงนกที่ บินไปบินมาคือภาพนี่มันแบบโอ้โห มนต์รักลูกทุ่งมากเลยอะชอบ ปี และไฮไลท์สำหรับทะเลน้อยก็คือทะเลบัว ใหญ่มากแล้วก็มีเป็นบัวแดงขึ้นแบบเยอะมาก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  แต่พี่เขาก็บอกว่ามันจะมีบัวหลวงด้วยนะแต่ว่าจะไม่ได้เยอะเท่าบัวแดงเราอยู่บนเรือกันเนอะเราไม่ได้ลงไปไหนอะแต่ว่ามองไปสามร้อยหกสิบองศามองไปเห็นบัวหมดเลยแบบที่ว่าไม่รู้ว่ามันไปสิ้นสุดที่ตรงไหนนึกออกปะพี่โดมจ๋าตรงนี้นี่คือบัวมันมาอยู่ได้ยังไงคะมีคนเอามาปลูกเหรอ
ขึ้นตามธรรมชาติบัวช่วงนี้ก็ประมาณ สามพัน ไร่
บัวมันสวยจริงๆชาวบ้านก็สามารถเด็ดไปบริโภคได้นะคะก็จะใช้ไอ้ตรงสายบัวค่ะที่เอามาผัดให้เรากินกันอีกหนึ่งประโยชน์ของทะเลบัวก็คือเป็นอีกหนึ่งจุดถ่ายรูปที่ทุกคนเนี่ยมักจะมาถ่ายกับทะเลบัวตรงนี้ค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติเรามาเที่ยวอย่างเงี้ยเราก็ไม่จำเป็นก็ก็ไม่ต้องเด็ดก็ได้เพราะเราว่ามันก็สวยดีถ้ามันอยู่อย่างนี้ให้มันอยู่ไปตามธรรมชาติอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วเวลาเริ่มกินไปประมาณแปดโมงกว่านั่นแปลว่าพระอาทิตย์ทำงานเต็มที่แล้วมันเป็นสัญญาณที่จะให้เรือของเราเนี่ยควรจะต้องกลับเข้าฝั่งได้แล้วไม่อย่างนั้นเราอาจจะเป็นเอ่ออายน้อยแสนเกรียมในทะเลน้อยอะนึกออกปะนั่นแหละเราว่ามันเป็นช่วงเวลาที่ดีนะที่เราได้ตื่นตั้งแต่เช้ามาแล้วก็มารอพระอาทิตย์มารอดูบัวคือเหมือนแบบได้ใช้เวลาช่วงเช้าที่แบบง่ายๆแต่ว่าสวยงามแบบตราตรึงไปด้วยกันที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นเช้าอีกหนึ่งเช้าที่มีคุณภาพแล้วก็มีความทรงจำติดอยู่ในตาอยู่ในหัวแบบสวยงามมากเลยอะ สวยมาก นี่คือการโชว์ปิดการแสดงทั้งหมดของทะเลน้อยพัทลุงของกอมอนอและทีมนก stand-in ที่เราจ้างมาเมื่อสักครู่ค่ะส่วนฝั่งนั้นก็คือนักแสดงที่แสดงเสร็จแล้วต้องมาตากปีกนึกออกปะปีกมันเปียกน้ำไงก็เลยแบบตากหน่อย ทะเลน้อยมีความสมบูรณ์ในแบบหลากหลายมากๆเลยอ่ะเราได้เห็นวิถีชีวิตชุมชน เราได้เห็นธรรมชาติเราได้เห็นการปรับตัวของพืชแล้วก็สัตว์ที่นี่แนะนำอีกหนึ่งที่ท่องเที่ยวสำหรับสายตื่นเช้าได้ standby ตัวเองตอนเช้าได้แล้วก็มาเจอบรรยากาศยามเช้า นี่เป็นครั้งแรกของเรากับทะเลน้อยที่พัทลุงค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่โดม
ของหมอนอกกัน
เอ๊ะขอบคุณค่ะ